สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ อยู่กับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ คงจะมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้กระทำตามผมไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า
Deep within,
ยืนและท่านอนนะครับ
here we go.
หวังว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ย คงจะ
Somehow I'm caught in
ทำแล้วดีขึ้นนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะพยายามทำต่อไปนะครับ เพราะว่า แรกๆเนี่ยมันจะเจ็บครับ หลายๆคนก็คงจะท้อใจนะครับ คงจะแบบว่าโอ้โหไม่ไหวเลย ยิ่งทำก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งทำก็ยิ่งเจ็บนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมทำสำเร็จนะครับ ไอ้ความเจ็บปวดก็จะลดน้อยลงครับ เพราะอะไร เพราะเราเริ่มจะทำถูกท่า ถ้าเรายังทำแขนไม่ตรงนะครับ ยังไงมันก็ยากที่จะสำเร็จนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมฝึกจนแขนตรงเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะต้องเห็นผลแน่นอนนะครับ ความเจ็บปวดจะลดลงนะครับ อย่าลืมนะฮะทำช่วงแรกๆเนี่ยเจ็บมากเพราะอะไรแขนไม่ตรง พอทำไปมันก็เหมือนคนก้มเฉยๆ ซึ่งหมอก็บอกแล้วว่าห้ามก้มนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องอดทนนะครับ ในช่วงแรกให้ได้นะครับ โดยที่ท่านผู้ชมจะต้องทำแขนให้มันตรงให้ไวที่สุดนะครับ ก็ฝึกไปตามที่ผมสอนนะครับ เช้ากลางวัน เย็นก่อนนอนนะครับ ฝึกทุกวันนะครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ 30 ถ้าไม่ไหวก็รอบละ15ทำทุกวันนะ มันเจ็บผมรู้แต่คุณต้องทำ เพราะถ้าคุณไม่ทำมันก็ทรมานนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นใหม่ๆ จะหายง่ายนะ แต่คนที่เป็นนานแล้วจะหายยากนะครับ เพราะฉะนั้น การจะทำให้หายนั้นจะไม่เสมอกันนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่าใครเป็นมากเป็นน้อย และใครที่ทำถูกต้องมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพยายามดูคลิปบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกทำให้มันถูกต้องที่สุดนะครับ อย่าไปขี้เกียจทำนะ พยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับ อย่าไปท้อนะครับ หลายๆคนก็เป็นเหมือนเรานะครับ ท้อมาก ไปหาหมอก็แล้ว กินยาก็แล้ว ไอ้หน่วยนั่นแล้วไม่หายสักทีนะครับ เชื่อผมนะ หลายๆท่านหายเพราะผมนะ หลายๆคนหายเพราะผม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องหายเหมือนผม หายเหมือนเพื่อนๆ ใครที่ขาดกำลังใจนะครับ ให้อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับ คอมเมนต์คือพลังครับ อ่านคอมเมนต์มากๆนะครับ เพราะคอมเมนต์หลายๆคนที่พิมพ์มาเนี่ยโอ้โหดีมาก อ่านแล้วมีกำลังใจอยากจะหายเหมือนเขานะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่มาลงคอมเมนต์ให้ ที่มาลง ความจริงใจนะฮะ ที่มาลงประสบการณ์ที่ว่าทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยโหเป็นจำนวนที่มากนะฮะ ผมก็ดีใจด้วยนะสำหรับหลายๆท่านนะครับที่หายนะ ขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะ สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ใน 3 นาทีนี้ผมคิดว่าเป็น 3 นาทีที่จะให้พลังใจกับท่านผู้ชมได้มากที่สุดนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีกำลังใจ อย่าท้ออย่าถอยสู้ต่อไป คุณจะต้องหายเหมือนเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์ คุณจะต้องกลับมามีชีวิตใหม่ คุณจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวได้ คุณจะไม่เป็นภาระของครอบครัว แล้วเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน จ่าพันธ์วิโรจน์ สู้ๆนะครับ บายครับ